ครับน้องครับผมนี่คืออุปกรณ์ครับกีฬาของฟุตบอล ครับเป็นไม้ ครับผม เป็นไม้ตุ่มรูประฆังสนะครับผม จะมีอุปกรณ์ครับ จะเป็น ประตูกระดิ่งนะครับลูกกลมๆเด้อจะไป ถ่ายคลิปไปเบิ่งได้ครับพี่น้องป้องไปครับผมตา คือเนี่ย เดินยางออกกำลังกายก่อนวอร์มในตัวสนะครับผมเอาขยะไปทิ้งซะก่อน หลังจากเช็ดกระเพาะกับน้ำไปร้านเรียบร้อยแล้ว ครับผม เอาขยะโอ้ขยะกันหลายครับผมเพราะว่า อยู่กันหลายคน ครับผม ก็คือ งานยางออกกำลังกายในตัวนี่แหละครับวิธีการ ออกกำลังกาย ครับผม ออกกำลังกายในตัวครับผม ขยะมันเป็นหลายห้องกับทีม ครับ เพื่อต้องการ ให้มันสะอาด บังคับในตัว ขยะ ผู้ครับผม นี่ ครับผม เป็นการออกกำลังกายในตัว ทำความสะอาดไม้มือล้าง น้ำยา ฆ่าเชื้อเสร็จแล้วครับผม สำเร็จสำหนึ่งมีเจลก็ละ เช็ดล้างเลยครับพี่น้องเด้อ เอาใจใส่เจ้าของแหละครับผม ดูว่าเฮาสะอาดเฮา สะอาดเฮา ครับผม ครับผมไป เดี๋ยวเราไป ออกกำลังกายรีแลกซ์ มันก็ เฮ็ดได้ก็เป็นบุญผลดี กับเจ้าของแหละครับพี่น้องปอกไปครับผม อุปกรณ์ ครับปิดประตูสักหน่อยหนึง นะครับย่างออกมาหน้าบ้านครับมีศาลของปู่เสือสาธุปู่เสือเอ้ย สำนักสำนึกก็ให้ ประชากรประชาชนอยู่ในโลกนี้ใคร พ้นวิกฤตให้แคล้วคลาด เนาะให้แคล้วคลาด จากโรคภัย อันที่กำลัง ละลานมนุษย์มนาอยู่ตอนนี้คือโควิดกับ โคโรนาสาธุครับสาธุปู่เสือ เจ้าคุณจ้า ครับปู่เสือเด้อสำนักครับดีเจโจ้พาเปิ้นครับ ตะกี้ก็ คือว่าล่ะครับไปควบสู่กับคนอื่นเดี๋ยวนี้ก็อยู่บ้านอยู่ซ่อง อาศัยทางโซเชียลทางเดี๋ยวครับทาง YouTube สาธุครับผมขอให้ ทุกครอบครัวและครัวเรือนทุก หม่องทุกแก่ ในโลกอันจอกหลอกนี่แหละครับขอให้แคล้วคลาด ขอให้ผู้เสือเบิ่งแง่ง กัน แล้วก็ปลอดภัยทุกคนทั่วหน้ากันครับผม เอามาเบิ่ง นี่แหละครับ พี่น้องปอกไปเดี๋ยวทีนี้ตั้งโกก่อน ตั้งโกก่อนเนาะครับเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยว ตั้งโกก่อนเสร็จแล้วครับผมพี่น้องปอกไปครับเบิ่งดีเจโจ้เด้อ ดีเจโจ้จะพา มาออกกำลังกาย ครับผม มาออกกำลังกาย น้ำกัน เสร็จแล้ว สวัสดีครับ ที่ปากว่านนะครับ โล่งโปร่งใส อุปกรณ์ครับผมครับไอ้ ไม้ตุ่มลูกตุ่มตี ระฆังลูกตุ่มครับผมแล้วก็นี่นะครับลูกฟุตบอลลูกไม้กลมๆสละครับ นี่คือประตูลูกโกคล้ายๆกอบพี่น้องปองไปครับผม มีผ้าสามผ้าสี่ผ้าหาว่ากันไป ครับผม มันเป็นการ ตีต้นครับผม ผ้าสามกับตีสามเทียนนี่ได้ก็โอเคครับผมพี่น้องต่อไป วางลูกพี่น้อง นี่คือการวางลูกครับ ตีวางลูกก็ได้ ระยะทั้งสี่ตีก็ได้ ครับผม สุดยอดครับผม เป็นการวางลูกพี่น้อง ครับผม สอบเป็นระยะครับผมสอบระยะไกลระยะไกล เป็นการสอบไปเรื่อยๆครับพี่น้อง <coughs> เห็นโมโนทางคุณ มาเอามุมทางนี้ครับผม เดี๋ยวมุมน้องพี่น้องคอยเห็นเนาะ ครับผม ครับผม เรียกพื้นที่ ให้โปร่งใส ออกกำลังกายพี่น้องฟ้องไปครับผมร่างกายจะได้แข็งแรงเสร็จแล้วครับผม มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายเด้อสิบอกให้ครับผม มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายหากร่างกายบ่แข็งแรงเสร็จแล้วครับผม ครับ มากไปครับพี่น้องครับผม จากเมตรหนึ่ง 2 เมตรนี่สิครับ มากเอาไว้ เก็บไปก่อนครับผมเอาไว้ สำหรับใส่ย่ำไปตลาดตะเล่หรือว่าจะไปใกล้ผู้คนหลายๆกับปิดแบ็คหรือปิดผานะครับเด้อ แต่ว่าตอนนี้ บ่ได้ใส่ ครับเนี่ยครับกีฬาฟุตบอลก็คล้ายกอล์ฟครับผม สวิง สวิงพี่น้องครับผม สวิงพี่น้อง จับให้สวยงาม มั่นใจปล่อย สุดยอดครับผม สอบดูครับพี่น้องสอบไปครับผม สอบดูแล้วก็สิแม่นเองครับ สอบดูเยี่ยมไหม สอบดูครับพี่น้อง ครับผม สอบดู ตัวไหนมันขาดเคลื่อนเท่ากับปรับเอาครับผม นี่สิละครับผม สอบดูครับผม สำเร็จสำนึกเลย ช่วงนี้เป็นการงดแล้วก็อยู่บ้านม่อๆแม่ๆหรือมีพื้นที่ยังสิ ทั้งดีเจโจอยู่หน้าบ้านครับผมก็โอเคครับ มีพื้นที่สอบ ครับผม ครับผม สอบมาดูครับผม100 200เที่ยวหมดแล้วครับผม มันจะได้ชินของเขาครับผม ครับผม สอบมาดูพี่น้อง ผมจะแม่นเอง ครับ เขาวงวิ่ง เขามันเองครับผม มั่นใจปล่อย จังสิเลยครับพี่น้อง ย่ามมันกับตีทั้งไก่ ครับผมตีทั้งไก่ สอบเวียงดูออกกำลังกายในตัวพี่น้องป้องไปครับผม แล้วก็ไขมันมันก็จะได้ลดออกเหงื่อจะได้ออก นี่คือกีฬาวูดบอลพี่น้อง เป็นกีฬาวูดบอล ครับลูกกลมๆลูกกลมๆเป็นไม้ ผมก็เป็นไม้แล้วมีอย่างน้อยหนึ่งด้านหน้า นี่ แหละครับ เขาต้องการเบื้องเหลี่ยมพวกนี้ดี ต่อไปเรื่อย สอบเลยพี่น้องครับผม สอบจน ได้เหลี่ยมหมดแล้วครับ สอบจนได้เหลี่ยม เบิ่งพิกัดเอาให้ได้ กีฬาฟุตบอลครับออกกำลังกายในตัว บ่ต้องไปใจ อยู่หน้าบ้านกันเลือเฟือแล้วครับมาออกกำลังกาย ครับพี่น้องป้องไปครับผม เวลาไปก่อนสำหรับครับผมการออกกำลังกายก็อย่าลืมสำหรับครับผม อยู่หน้าบ้านครับบ้านดีเจโจ้แล้วก็มี หน้าบ้านมันก็จะมีพื้นที่โล่งๆอยู่หน้า ศาล อยู่หน้าศาลปู่เสือครับผม เอาลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้การออกกำลังกายครับผมนั่นก็คือการเอาใจใส่เจ้าของเด้อพี่น้องป้องไปครับผม บ่ว่าจะเป็นว่าพักผ่อนเพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์ครบหาหมู่แล้วก็พร้อมด้วยครับนั่นก็คือแผ่เมตตา นี่สำคัญครับเพราะว่าเป็นโรค กรรมดีกรรมชั่วครับผมโรคห้านี่ จะได้กันลาไปก่อน กดไลค์กดติดตามคือว่าแหละครับบอกต่อกันเด้อครับเด้อ ได้ก็มาบอกกับกล่าวทีละครับ บ๊ายบาย